มันไปตามอาหาร แต่กลิ่นมันหอมดีนะ
หอม หอม หอมกระเทียม ลองเบิ่งพี่น้อง
เนื้อมันก็เป็นสีแซ่บๆ แหม
เนื้อมันก็สดดี
ไปซื้อส้มเนื้อมาพี่น้อง เบิ่งห่อใหญ่ๆ <laughs> มาซ่อมเบิ่งเนาะ ห่อใหญ่ส่ำนี้ มันสิได้ส่ำใด แกะเบิ่งก่อน เบิ่งเนื้อข้างในมันก่อน <laughs> ได้อยู่ครึ่งหนึ่ง โอ้ย ใบตองหลายกว่าพุ้นนะ ใบตอง เนื้อจะอยู่แค่นี้ ครับ พี่น้องเอ้ย ซื้อสามอัน 50 บาท เสียดายใบตองเนาะ ตาเอ <laughs> ได้ส่ำนี้นะจ๊ะ อันหนึ่ง ส้มเนื้อ ส้มเนื้อเพิ่นว่า ดูใบตองเบิ่ง เออ จักอัน หนึ่งอัน สองอัน สามอัน สี่อัน ห้าอัน ใบตองห้าแผ่นพี่น้อง สามห่อได้ประมาณนี้แหละใบตอง ส่วนส้มได้แค่เนี้ย พริก กระเทียม ล้าง ก็แซ่บบ่จ้า แล้วก็กินกับป่นปลาทูเนาะ ปลาทู ข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวมา 20 บาท นี่ลวกผัก ผักสะไลเนาะ ลวกใหม่ๆ เลย ยายผู้ไทยมักกิน เกือบจักบาทอยู่ เห็นเขาก็บอกว่ากินสดๆ
อร่อยอยู่ มันหอม หอมกระเทียมค่ะ ส้มก็พอดีเนาะ ไม่ได้ส้มหลาย มาเด้อทุกคน
ป่นปลาทู
กินผักทั้งเครือ กินมะเขือทั้งแคว่น ผักสะไลแซ่บแซ่บ ไปเห็นยามใดก็ซื้อมากิน มัก ขมๆ อำลำจังนะ อร่อย กินแบบชาวบ้านเขากิน สดๆ แซ่บไปอีกแบบนึง แซ่บ ขมอำลำอำลำ กระเทียมก่อน กระเทียม